นี้เรามาพร้อมกับอะไรใหม่ๆ
คอนเทนต์ใหม่
แบบใหม่แบบสับมาแนะนำว่าแบบช่วงเนี้ยเรามีอะไรที่เราอินเราจะเอามาแนะนำให้ทุกคนกัน
คือแก๊งเรามันดมยาไงแล้วแบบว่า
มึงคำแย่มากอะ
คือต่อให้เราไม่ได้ดมอะก็ต้องแบบหยิบไปในกระเป๋าแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอยู่เออ
มันเป็นความสบายใจมันเหมือนเครื่องราง
ใช่คือกลายเป็นเลเวลนั้นไปแล้วก็คืออันเนี้ยบอกเลยว่า
เออ
ไม่ได้ favorite แค่เดือนเดียวเป็น favorite ของ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีจ้าทุกคนก็วันนี้เรามาพร้อมกับอะไรใหม่ๆ
คอนเทนต์ใหม่
แบบใหม่แบบสับ
อันนี้หาเรื่อง อันนี้หาเรื่องทำเฉยๆไม่ได้มีอะไร
<laughs> ก็แบบอันนี้ก็จะแบบพยายามจะให้เป็นคอนเทนต์ที่มันจะลงได้ทุกเดือนเนาะชื่อคลิปของเราก็คือชื่อคลิปว่าป้ายยูป้ายยา <laughs> ซึ่งมึงรู้ไหมว่าที่มามันมาจากไหน
คือ
มันมาจากเพลงเกาหลี
อ๋อ
จริงๆเป็นเพลงของอิจี้ด้วยที่กูไม่ฟัง
อ่ะ
<laughs> หมายถึงว่าที่กูไม่ได้ฟังเต็มเพลงอ่ะ
อ่ะ
แต่กูรู้ว่าแบบมันมีท่อนฮุกเนี่ยเพราะกูเคยได้ยินในทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบเนื้อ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 ป้ายยูป้ายยา <laughs> กูอะได้ยินมันเป็นคำว่าป้ายยูป้ายยากูก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นชื่อที่มันแบบ
ไอ้เหี้ยดันลา
ป้ายยูป้ายยา
มึงกูก็งงกูก็แบบอะไรวะ
<laughs> กูอะได้ยินว่าป้ายยูป้ายยา กูก็แบบอุ๊ยมันเป็นคำที่มันดีจังเลยมันแบบดูเอามาใช้ได้เพราะแบบป้ายยาก็แบบเราแบบปกติศัพท์ป้ายยาในเน็ตอะมันก็คือการเอาของมาแนะนำอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็แบบป้ายยูไง <laughs> ก็คือแบบมาแนะนำให้ทุกคน
อ่ะ
เราก็เลยจะมาแนะนำว่าแบบช่วงเนี้ยเรา มีอะไรที่เราอินเราจะเอามาแนะนำให้ทุกคนกัน ใครจะเริ่มก่อนไปฉุบไหม
มึงก่อนก็ได้
ไปฉุบ กูอยู่ดี <laughs> อย่างแรกเลยละกันอันนี้เป็นของที่ถ้าใครรู้จักละจะรู้อยู่แล้วว่ากูมีสิ่งนี้ติดตัวตั้งแต่มัธยม
มึง อืม
เพราะว่าตอนนั้นพี่เหมือนจะเลิกบุหรี่ตอนนี้มันล้มเลิกความต้องการเลิกบุหรี่แล้ว
เออ
<laughs> แล้วพี่ก็เลยซื้อมาอมแล้วกูก็เลยขโมยของพี่กินแล้วเอ้ยอร่อยจังเลยหลังจากนั้นก็เลยซื้อกินมาตลอดซึ่งก็คือสิ่งนี้จ้า
เตรียม
แนงก็คือ
ซึ่งสิ่งเนี้ยถ้าจำไม่ผิดคือมันออกตอนเราแบบม.4 ม.5 ไปนะ
แบบตอนเราอยู่ม.ปลายอะไรประมาณเนี้ย
คือมันออกมาในช่วงนั้นๆเลยแล้วก็แบบมึงก็แบบเป็นคนแรกที่เออเอามาแบบเอามาเผยแพร่ใส่ในกลุ่ม
กูเป็นผู้นำเทรนด์นะ แล้วแบบ มันคืออ่ะเขาเขียนไว้นะเขามันหนึ่งคือมันเป็นลูกอมที่ sugar free เพราะงั้นเราก็รู้สึกสบายใจที่จะอมว่าแบบพออมมาปากมันหอมมามึง
อืม
ยิ่งอันเนี้ยมันเป็นกลิ่นแตงโมอ่ะปากเราก็จะแบบยิ่งเวลาช่วงเราใส่แมสอย่างเงี้ยอมมันก็จะแบบ เนี่ยถ้าสมมตินะ
อ่ะเปิดไม่ออก
เปิดดมอ่ะมันก็แบบ มันก็มีความสุขแล้วอะ
อืม แต่ว่าปัญหาคือกูเป็นคนไม่ชอบลูกอมที่มันแบบ ที่มันควรจะเย็นแล้วมันหวานอะ
อ่า
คือจะไม่ชอบเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
อืมคือกลิ่นมันหวานอะคือกูก็เลยไม่ค่อยกินของมึงไงตอนม.ปลายอะกูซื้อกินของกูคนเดียว
อ่า เออส่วนกูก็คือโดนอีชมมี
เอออีชมอีพลอยคือกินเยอะเวอร์
แต่ทริคอย่างหนึ่งที่ดีมากๆคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ยูแบบ ได้มีการแบบ อะไรที่แบบกินแล้วไม่มีสติบวกกับโซดาแล้วบวกกับสิ่งนี้ อร่อยมาก อร่อยมากมันแบบหอมหวานอร่อยมากนะซึ่งตอนนี้เหมือนแบบ เพิ่งซื้อมาใหม่เมื่อกี้มันก็เหมือนเป็นแพ็กเกจใหม่ราคามันแพงขึ้นอะเพราะในความทรงจำรู้สึกมัน25 บาทนะตอนนี้29ละแล้วแบบอันเนี้ยมันก็กลายเป็นสีเทาละจากเมื่อก่อนมันจะเป็นสีดำ ก็เหมือนไปแต่ก็รสชาติก็น่าจะเหมือนเดิมอมมาดีกว่า
ซึ่ง
ซึ่ง
บอกไว้เลยว่า โดนป้ายจริง อันนี้คือซื้อเมื่อแบบอาทิตย์ก่อนอะไรประมาณนี้แล้วก็ยังเป็นสีดำอยู่
<laughs> อืม
ก็คือ
เป็นเปรียบเทียบ packaging เก่ากับ
โดนป้ายจริง
packaging ใหม่
ใช่แต่ว่าของนี่จะเป็นแบบว่ารสอะไรอ่ะมันคือมิ้นท์ธรรมดา คือจะเป็นคน
เนี่ย
love อะไรอย่างนี้มากกว่า
เออเมนทอลิตัสของมัน
จะแบบไม่ love การที่แบบว่ามันมีความหวานผสมเข้ามาเท่าไหร่
นี่ก็เป็นของชิ้นแรกที่เรามาป้ายยูป้ายยากันนะจ๊ะ อ่ะเชิญจ้ะ
มึงหมดแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยวกูมาสลับกันไงเดี๋ยวกูมีอีกชิ้นหนึ่ง
กูเนี่ยหมดแล้วเนี่ย กูทีเดียวเลยได้ไหมเพราะว่ามันต้องแบบก็คือในช่วงนี้ก็จะเป็น
<chuckles> อ่ะได้
นี่
อ่ะ
L'Oreal Glycolic Bright เป็นทั้งแบบเซรั่มแล้วก็
อืม
day cream
รู้จัก
เออนั่นแหละก็คือใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันรอยดำอะรอยดำที่แบบฝังมาเกือบจะปีแล้วอะมันหายมันจางลงไวดีเพราะว่ามันก็เป็นกรด AHA เนาะมัน นั่นแหละมันทำให้ผิวแบบว่า สว่างขึ้นด้วยแล้วแบบ รอยต่างๆใดๆก็จางลงด้วย
อืม
แต่ว่าตอนนี้คือเป็นสิวขึ้นมาเพราะฮอร์โมนไม่ได้เกี่ยวกับที่สกินแคร์ที่ใช้อย่างใด
<laughs>
ไม่เกี่ยวนะ คือก็แบบก็ไม่ได้สิวเพิ่มแบบไม่ได้สิวขึ้นเพิ่มแต่แค่ว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องการรักษาสิวแค่นั้นเองมันจะเป็นแค่แบบ รอยดำให้จางลงแค่นั้นแล้วก็ผิวสว่างกระจ่างใสเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยที่ชอบมากคือเป็น day cream ที่แบบว่ามี SPF ด้วย
อืม
แล้วมันเหมือนจะเป็น tone up เล็กๆคือมันจะมีสีแบบว่าเป็นแบบ มันไม่ได้ใสอะ คืออาจจะด้วยเพราะว่ามันมีสารกันแดดอยู่ข้างในเนาะมันก็จะแบบ มีความ ขาวอยู่กระจึ๋งหนึ่ง แล้วมันก็จะแบบว่าเป็น
อืม
tone up นิดหน่อยแต่ว่าบอกไว้เลย
มันอยากเป็น beauty blogger เรื่องอะไรเรื่อง
ไม่ ไม่แต่ว่าคือเป็นรุ่นที่
อ่าเออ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 
เออ เป็นรุ่นที่ถ้าแบบ
เออเออมันปรับสีผิวนิดนึงว่ะ
ใช่แต่ถ้าใครแพ้น้ำหอมไม่แนะนำนะน้ำหอมแรงมาก
อ่ะขอดม
น้ำหอมมึง
ขอดมได้ไหมคะ
ดมอันนี้
<laughs> ไงกว่าเหรอ
อืม
<laughs> เข้าสู่การกอบช่วงที่น้อยหนึ่งขอดมนะคะ มึง
เอากูเปิดเองก็ได้
ได้ละได้ละ เออใช่กล่องอันนี้เราแพ็กเกจยังเราเคยเห็น
มึงต้องลอง
เหรอ อันนี้คือเนื้อนะจ๊ะมองแทบมองไม่เห็นเลยเพราะเนื้อมันใสๆอุ้ยมันบางเบามาก
เนื้อมันเบาเนื้อมันเบามาก ใช่แต่ว่ากลิ่นคือสุดยอดเหมือนกัน คือโชคดีที่เป็นคนไม่ได้แพ้น้ำหอมไม่แพ้เลยนะแบบไม่แพ้ไม่มี reaction อะไรเลย
กลิ่นมันเหมือน
ก็เลยแบบโอเค
กลิ่นมันเหมือนอันนั้นเว้ยพูดได้ป่าวะคนละแบรนด์
ได้ได้ได้พูดไปเถอะเราไม่ได้มีสปอนมึง
<laughs> ที่ขวดสูงๆสีขาว CA อ่ะ
อ่า
กลิ่นเหมือนกันเลย
แต่ว่า
ของ CA กลิ่นแรงกว่านี้อีก
จริงเหรอมึงอันนี้แค่อันนี้คือลงหน้าไปก็รู้สึกเหมือนเอาหน้าไปจุ่มน้ำหอมเลยนะ
ไม่รู้ว่าแต่ เหมือนแบบอันนั้นอะกูก็เคยใช้ไง
อืม
แล้วกูก็แบบพอดมอ่ะมาทำให้นึกถึงตัวนั้น อุ้ยแต่ซึมแล้วแต่คือ
ไวมาก
พื้นเพพีเป็นคนแห้งด้วย <laughs> อุ้ย
ก็นั่นแหละสองอย่างนี้ love มาก love ที่สุดในโลกแล้ว
แม่อันนี้แบบความรู้ก๊อปจาก
ก็ไม่ ในโลก
<laughs> อีดอก
ขอพูดใหม่ก็แบบ
ก็เลยที่สุดในช่วงนี้
ใช่
เพราะว่าเราแบบเป็นช่วงๆไงเราก็เป็นหลินหุ้ยแล้วก็เป็นหลินปิง
ใช่ใช่ใช่ก็
ตาตา
มึง
ตา
เด็กสมัยนี้เขาจะยังรู้จักแพนด้าชื่อแพนด้าสมัยเราอยู่ปะวะ
ตา ตา รู้
เหรอวะ
ไม่อันนี้แบบความรู้ที่ก๊อปมาจากพี่น้อยหนึ่งเว้ยว่าแบบอีแบบ1%ตรงเนี้ย
อืม
เออ คือแบบ คนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย1%มันน้อยอ่ะเออแต่จริงๆแบบมันเป็นปริมาณที่มันเพียงพอแล้ว
อืม
เพราะว่าแบบบางอย่างอ่ะถ้ามากไปอ่ะเราจะต้องไปปรับสกินแคร์ตัวอื่นๆนะเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาใช้สกินแคร์ตัวเดียวแล้วจบอ่ะ
ใช่
ถ้าบางอย่างสารตัวนี้มันมากไปนะถ้าเกิดว่าในตัวอื่นของเรามันก็มีสารตัวนี้ผสมอยู่นิดหน่อยสุดท้ายมันจะ overdose บนผิวของเราก็ผิวเราก็พังอยู่ดี
อืม ใช่
เออเพราะงั้นแบบ ก็แบบ balance ปริมาณของเปอร์เซ็นต์ของส่วนผสมต่างๆให้มันโอเคอ่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนเลือกใช้ Active Ingredient แค่หนึ่งอย่างในหนึ่ง routine ได้โปรดอย่าสุนกัน
<laughs>
มันไม่ work
อืม ถ้าสมมุติแบบอะช่วงนี้แบบสมมติแบบรู้สึกว่าแบบอุ้ยผิวหมองคล้ำอยากใช้วิตามินซีอย่างเงี้ย
อืม ก็วิตามินซีหนึ่ง routine
แล้วก็วิตามินซี เออแต่มึงดูเปอร์เซ็นต์ให้ดีๆนะบางทีมันเยอะมากแบบ
เออ
ทำไมช่วงนี้แบบแสบหน้าจังเลยคำตอบก็อยู่ตรงนั้นแหละเข้าใจปะ
คือถ้าเกิดว่าอยากจะใช้วิตามินซีทั้งเซตอะก็แนะนำให้ใช้ของแบรนด์เดียวที่เขาแนะนำว่าให้ใช้กันเป็นเซตอย่างนั้นอะหนึ่ง
อ่ะเขาก็จะแบบ balance มาแล้ว
เออแบบหนึ่งวงไปเลย
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายแบบขี้เหนียวแบบเราแบบว่าไม่
ขี้เหนียว
ได้มีตังค์มากก็คือก็จะแบบว่าใช้เป็นเซรั่ม Active Ingredient หนึ่งอย่างแล้วก็ใช้ครีมที่แบบเป็น base ธรรมดาเป็นครีมแบบ
อ่ะเป็นครีมแบบเพิ่มความชุ่มชื้นปกติ
เป็นครีมมอย ใช่แค่นั้น
ที่ไม่ได้แบบมี ingredient ที่หวังผลทางแบบบวก
ใช่
add เพิ่ม
ใช่แล้วก็โทนเนอร์ก็จะใช้แบบเดียวกันคือเป็นแบบที่ไม่ได้มี active ingredients อะไรก็จะแบบว่าเป็นแค่เพิ่มความชุ่มชื้นเฉยๆแล้วก็ emulsion ที่ใช้ตอนนี้ก็เหมือนกันก็แบบแค่เพิ่มความชุ่มชื้นเพิ่มให้แบบ
อืม
เพื่อให้ผิวดูดซึมครีมดูดซึมเซรั่มมากขึ้นแค่นั้นเอง
อืม
แต่ว่าตัว active ใช้ตัวเดียว
อืม
ใช้ตัวเดียวอย่าใช้ตีกันเด็ดขาด
<laughs>
เสียดายแบบเห็นบางทีเห็นแบบบางคนเขาใช้แบบว่าไอ้ที่มันแพงๆ active ingredient หลายๆอย่างมาผสมกันแล้วแบบ มันรู้สึกว่า มันทำให้ active ingredient ทุกอย่างไม่สามารถทำงานของตัวเองได้แบบเต็มที่แล้วมัน
อืมอืมอืม
เออมันเหมือนมันจะหายไปเลย30-40%อย่างเงี้ยมันก็เสียดาย
แล้วก็เทรนด์ช่วงนี้ที่กูเห็นว่ากูเพิ่งดูคลิปพี่น้อยหนึ่งเปิดถุง
อืม
Sephora ไออันนี้มา
อุ๊ย กูเผลอแบบว่า
ทำไม
หยิบขึ้นมาดมกะว่าจะเอาเป็นชิ้นต่อไปไม่เป็นไรกูมี
<laughs> กูดมอยู่ตลอดแล้วกูไม่เอาอยู่ใน product กูด้วย
กูมีแล้วกูมีแล้ว
อ๋อ ก็คือกูเพิ่งดูมาแล้วเขาแล้วพี่นันบอกว่าช่วงเนี้ยเทรนด์แบบของที่แบบ Sephora เอาเข้ามาขายว่าซึ่งมันก็ดูเป็นเทรนด์เครื่องสำอางอยู่เนี้ยคือตอนนี้เขาฮิตลิปสติก SPF เว้ย
อืม
แต่เป็นแบบลิป SPF ที่มีสีมันจะเป็น feel like กับ gloss ที่เราทำอะแต่ว่ามันมี
อืมอืม
SPF ผสมไปด้วยซึ่งแบบมันก็บอกเออมันก็ดีนะแบบก็ถ้าทาเออเอออะ ก็แบบแล้วมันพอมันเป็น gloss อะเดี๋ยวมันก็ออกแล้วก็ทาใหม่ซ้ำอยู่แล้วอะ
อืม
มันก็เหมือนเป็นการแบบช่วย SPF ไอ้ตรงปากไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็เป็นเทรนด์ช่วงนี้ที่เห็นจากคลิปพี่น้อยหนึ่งมาอ่ะ
อืมอืม อืมซึ่งเดี๋ยวก่อนทุกคน
อ่ะ
ห้ามทาสกินแคร์แล้วไม่ทากันแดดอันนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลย
<laughs> เออ เออเออเออ
ครีมกันแดดจำเป็นมาก ครีมกันแดดถ้าไม่ทาโบท็อกไปก็ช่วยแต่มันก็แบบชั่วคราวมากๆอะคือถ้าการทา
<laughs> มันคือของที่แบบมันเป็น basic ที่ดีเอาจริงๆนะ รู้สึกว่า ถ้าสมมติแบบคุณมีเงินจำนวนหนึ่งแล้วคุณแบบสามารถซื้อได้แค่อย่างเดียวอะซื้อกันแดดไม่ต้องซื้อสกินแคร์ตัวอื่น
อืม ใช่ไม่ต้องใช้อย่างอื่นครีมกันแดดสำคัญที่สุด
กันแดดก่อนว่าล้างหน้าให้สะอาด <laughs> ถ้ากันแดดแล้วล้างหน้าไม่สะอาดหน้าคุณจะพังอยู่ดีเพราะคุณจะเป็นสิว
ใช่ แต่อย่างน้อยครีมกันแดดก็ทำให้เรา save จากมะเร็งแล้วหนึ่ง มันทำให้เราหน้าแบบเหี่ยวช้าลงมากๆ
อืม
แล้วมันยังทำให้แบบว่ารอยสิวที่แบบว่ามันมีอยู่มันจางลงได้ด้วยนะแค่ใช้ครีมกันแดด
แล้วแบบความแดงของหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบโอเคขึ้นอะ
ใช่ใช่
ความ sensitive ของหน้าเวลาเจอแสงต่างๆเออ่
ใช
อย่างหนึ่งที่คือบอกว่าลิปที่มี SPF อะ
อืม
อย่ากินนะมันขม ใครเป็นสายชอบกินลิปอย่างเงี้ยแบบชอบเลียปากพยายามมันพยายามอย่ามันขม
เอาจริงๆคนชอบเลียลิ้นนี่เขาเยอะกว่าที่คิดเหรอ
มึงมันเยอะมากนะ
หรอคือ
อ่ะเพื่อนเราก็มีหนึ่งคน
เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่กินลิป
ไม่กินใช่ไหมเออ
คือไม่กินเลยไม่แบบไม่เลียปากไม่อะไรด้วย
อ่าอ่าอ่า
คืออาจจะเพราะว่าตอนเด็กเป็นคนที่แบบปากค้ำมากเพราะว่าเลียปากไงแล้วก็แบบพอโตขึ้นมาก็จะแบบ
อ๋อก็แบบฝึก
ไม่ชอบการเลียปากเพราะว่าเป็นคนนั่นแหละห่วงสวยอ่ะ ก็จะแบบว่านิดนึง
อยากสวย
เออมันก็จะแบบมีนิดนึงก็เลยกลายเป็นว่าไม่กินลิปไม่เลียปากไม่แบบไม่อะไรเลย
เออ อุ๊ย เออเออ
แต่ว่ามีนิสัยคือยังลอกปากอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องแก้
มันก็ที่กัดเล็บตลอดเวลา
กูก็เล็บกูก็ไม่กัด ไม่รู้ด้วยว่าทำไม
กูอะกัดเล็บตลอดเวลาจนกูแบบกูอยากดัดนิสัยมันอีพลอยก่อนนี้มันก็กัดเล็บเว้ยจนมันทำเล็บจนมันแบบดัดนิสัยกัดเล็บได้อ่ะกูแบบหรือกูต้องทำบ้างวะแต่กูชอบกัดเล็บอ่ะ
มึงทำเล็บไหม
กูชอบกินเล็บอะทำไงดีอะ
ทำเล็บมันจะได้ขม มึงจะได้ไม่ชอบมึง
ทำดีอะ
มึงไปหยิบมาเดี๋ยวกูทำให้
เกลียด เปลี่ยนคลิปเหรอเปลี่ยนคอนเทนต์นะเดี๋ยว
โอเคอันเดี๋ยวก่อนอันนี้คือออกนอกทะเลมากไม่ไหวแล้ว
เอออ่ะอีกอันหนึ่งที่กูจะมาแนะนำคือซีรีส์
อ่า
ช่วงนี้เป็นซีรีส์ที่ดูเป็นซีรีส์ไทยด้วยชื่อเรื่องว่ามาม่าโกโก้แม่มาคุมหนุ่มบาร์ร้อน
โอ้ ชื่อเรื่องกูไม่เคยได้ยินเลยขอโทษ
คือมันแสดงโดยคริสหอวังกับปุกกี้ปวีนุช
อืม
ซึ่งกูอ่ะตอนแรกกูอยากดูเพราะกูคาดหวังความตลก
อืม
แต่มันได้อะไรมากกว่านั้นเยอะมากคืออี part ที่ตลกมันก็ตลกเว้ยแล้วแบบการแสดงคริสหอวังคือแบบ มึงเข้าชิงนำหญิงได้ไม่ติดกูบอกเลย
การันตีเนาะนักแสดงมากกว่า10ปี
เออแล้วแบบคืออะพล็อตเรื่องคร่าวๆอ่ะมันคือ แอนนี่กับแอนอะคริสอะเล่นเป็นแอนนี่ปุกกี้อะเล่นเป็นทีน่าสองคนนี้เป็นดูโอยุค90
อือฮึ
ที่มีดังมีเพลงดังคือก็ฉันยังว่างอยู่อ่ะซึ่งแบบเป็นดูโอที่จริงๆแล้วตีกันอยู่ข้างในแบบมันหีกันแล้ววันหนึ่งอ่ะคริสหออ่ะแบบรักกับแดนเซอร์ที่เต้นให้ตัวเองแล้วท้อง
อืม
แล้วก็เลยแบบก็เลยอนาคตในวงการดับก็แบบท้องแบบพลาดท้องด้วยอ่ะเออแล้วแบบเวลาผ่านไปจนลูกโตแบบอยู่วัยมหาลัยละแล้วแบบชีวิตนางก็แบบตกอับมาขายของแบบเป็นหนี้เต็มไปหมดอะแล้ววันหนึ่งก็แบบได้มรดกจากคุณลุงเป็นแบบบาร์ผู้ชาย
อืม
ที่แบบ ปิดตัวไปแล้วนางก็แบบตอนแรกนางก็จะขายแต่นางก็ไปเห็นว่าเอ้ยมันทำเงินได้นี่หว่านางก็มาทำเงินแล้วแบบก็แบบรับสมัครเด็กมามันก็คือเรื่องราวของคนที่แบบคนสู้ชีวิตทุกคนน่ะ
อืม อืม
เออแล้วแบบมันสนุกมากเลยมึง คือกูไม่คาดหวังเลยอะแต่คือ แบบ คำเตือนคืออย่างอีพลอยก็อยากดูเพราะพลอยมันชอบคิดหอวังไงใช่ปะเออแต่พลอยมันก็แบบมึงกูต้องเมากล้ามแน่เลยกูไม่ไหวว่ะ
อืม
ซึ่งมันเยอะจริงๆ <laughs> คืออย่างน้อยหนึ่ง EP มึงจะเห็นหนึ่งครั้งอะเออซึ่งแบบ แต่คือเนื้อเรื่องสนุกมากแล้วแบบบทดีมากมันก็แบบพูดถึงแบบ เขาเรียกว่าอุปสรรคของคนทำงานกลางคืนน่ะที่แบบตำรวจเป็นอุปสรรคมาทำอย่างนี้ต้องแบบต้องยัดเงินใต้โต๊ะต้องแบบมีมาเฟียมีนั่นนู่นนี่แบบ สนุกอยากแนะนำให้ทุกคนดูคือมัน ที่ ถ่ายอยู่ตอนนี้มันคือ EP 11แล้วเว้ยมันจบ EP 12คือจบวันอาทิตย์นี้แต่คลิปเราอะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะออนวันเสาร์ใช่คลิปนี้ออนไวมากทุกคนเพราะมันของเดือนนี้มันก็ต้องออนเดือนนี้อะ
อืม ใช่
มันจะไวนิดนึงก็ นี่แหละก็อยากให้ทุกคนไปดูกันมันดู ออนไลน์ได้ทาง AIS Play ก็ลองไปดูได้สนุกดี เชิญจ้ะ
ชิ้นต่อไปจริงๆอะมันอยู่บนนู้นด้วยมึงไปหยิบให้กูได้ปะ
อะไรอะน้ำมันเหรอ
ใช่เอาทั้งคู่เลยทั้งเขียวทั้งเหลือง สารพัดยาดมไอ้เหี้ย กูขอโทษที่เป็นคนแบบว่า มีเยอะสิ่ง
แล้ววันนี้กูใส่ถุงตีนอะกูก็คือแบบ ลื่นเวอร์เดินลื่นเวอร์
ดอกไม่เป็นไรหรอก
มึงลื่นปุ่ม งมทางก้อน
และนี่ก็คือ เรียกว่าเป็น
น้ำมันพราย
สมบัติประจำกายของอีฉันเอง
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนมันต้องถือยังไงวะมึงคือกูไม่รู้จะถือยังไงแล้วอะ อ่ะ นี้เหรอ
มาช่วยถือ
เออก็จะมี โป๊ยเซียนหงไทย และน้ำมันต่างๆใดๆ ก็ ก็นั่นแหละ ก็คนแก่เนอะก็นิดนึง
อันนี้คือแบบบาล์มสมุนไพรส่วนอันนี้คือน้ำมันเหลืองสมุนไพร บาล์มน้ำมันเหลือง
ก็จะแบบว่าก็จะแบบ อันนี้คือติดนิสัยมาตั้งแต่แบบบอกเลยว่าตั้งแต่ จำความได้ก็ต้องมีอันเนี้ยอยู่ข้างเตียงตลอด
อืม
ทุกวันไม่ถ้าคือถ้าวันไหนไม่มีนอนไม่หลับบอกเลย แล้วทุกคนก็จะรู้ว่าเนี่ยพกไปทุกที่อีสองอันเนี้ย แล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีอันนี้ด้วย
อืม อืม
อีสองอันแต่ว่าอีปกติก็เป็นอีสองอันเนี้ยพกไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่มันจะมีหลายๆวันมากที่แบบว่าเราไปโรงเรียนแล้วแบบว่าทุกคนก็จะทักแบบว่าเหี้ยกลิ่นมึงแก่จังวะ
อืม อืม
กลิ่นอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
เออแต่เราแบบเป็นแก๊งดมยากันตั้งแต่เด็ก
ใช่คือเราคือแก๊งเรามันดมยาไงแล้วแบบว่า
มึงคำแย่มากอ่ะ
หมายถึงว่าดมยาดมนะ เออนั่นแหละก็จะแบบว่า
<laughs> แย่มาก
มีไอ้พวกเนี้ยติดตัวไปตลอดตลอดแล้วขาดไม่ได้ถ้าขาดแล้วเหมือนจะขาดใจถ้าขาดคือซื้อใหม่
อืม
คือถ้าแบบวันไหนลืมหยิบไปจริงๆเปลี่ยนกระเป๋าแล้วลืมหยิบไปจริงๆก็จะมีโป๊ยเซียนงอกขึ้นมาวันละชิ้น จริงๆอันนี้คือไม่ล้อเล่นเลยคือซื้อแบบ
เออเออเออมันขาดไม่ได้อะเนาะ
ใช่มันอยู่ไม่ได้แบบทั้งวันนะมันต้องแบบ คือต่อให้เราไม่ได้ดมอะก็ต้องแบบหยิบไปในกระเป๋าแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอยู่เออ
มันเป็นความสบายใจมันเหมือนเครื่องราง
ใช่คือกลายเป็นเลเวลนั้นไปแล้วก็คืออันเนี้ยบอกเลยว่า
เออ
ไม่ได้ favorite แค่เดือนเดียวเป็น favorite ของ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตแล้ว
เอ้ยมานี่เหรอกูขอดมได้ไหมคะเดี๋ยวจะมาลองแบบ
ได้ได้
differentiate ว่า
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวอันนี้กูยังไม่ได้เปิดโกยกันนึงนะ
อ่ะ จะ differentiate ว่าแบบ มันแตกต่างกันอย่างไร อาจารย์เริ่มจากของคู่มิตร เอ้ยของคู่คิดมิตรคู่จมูกของทุกคนโปยเซียนเป็นกลิ่นที่คนคุ้นเคยกันดี ฮ่า ก็โปยเซียนอะ
อืมมันก็ฟินอ่ะ
<laughs>
มันก็แบบแค่นี้ก็แบบเอาเรื่องแล้วอ่ะ
มันจะมีความแบบโปยเซียนอะมันจะมีความ menthol เยอะกว่าคนอื่นเขา
อืม
มันจะสดชื่นแต่ถ้าเทียบกับสีดำกูอันเนี้ยจะ menthol เยอะกว่าแต่อันเนี้ยมันก็จะมีความสดชื่นแล้วมันก็จะมีความหอมละมุนอยู่นิดนึง
ของไทยอันนี้ก็
ของไทยนะจ๊ะ
another legendary
อันนี้คือแบบ อันเนี้ย นิยามคำว่ากลิ่นแก่อะ คือมันจะเป็นแบบสมุนไพรแท้ๆคืออันเนี้ยมันแบบคือโปยเซียนเขาสกัดมาแล้วไงเป็นน้ำไงแต่อันเนี้ยมันคือแบบก้อนสมุนไพรทุกอย่างอยู่ในเนี้ยเพราะกลิ่นมันจะแบบ
อืม
authentic มากกลิ่นมันเหมือนคุณเดินเข้าร้านนวดแผนไทยอ่ะ
อืม
มันก็จะเป็นกลิ่นแบบนี้เลย นี่คือน้ำมันเหลืองสมุนไพรเราชอบตัวนี้
เพราะว่ามึงดอยกูใช้ตลอดเลยอีสัส
ตัวเนี้ยคือมันจะมีความแบบ เหมือนยาหม่องอะ
อืม
กลิ่นเหมือนยาหม่องแล้วแบบ แต่เป็นยาหม่องเย็นอะมันไม่ใช่ยาหม่องร้อนอะ แล้วมันจะแบบ
อีอันเนี้ยบอกเลยว่าเอาไปโรงเรียนนะอีเนี่ยกับเพื่อนอีกคนนึงก็จะแบบว่ามึงกูขอหน่อย
มึงขอฝาหน่อย <laughs> มึงดมตัวไปกูขอฝาเงี้ย
เออแล้วก็จะแบบว่าไอคนนึงก็จะมาแบบว่าขอป้ายตรงนี้แล้วก็แบบ
อันนี้คือ my favorite <laughs> มันแบบ
มึงดมไม่เลิกเลยอะเพื่อน
หน้ากูฟินมากหน้ากูแบบไม่เหมือนตัวไหนที่กูดมเลยอ่ะ อันนี้มันดีคือมันแบบ ให้ทุกคนนึกถึงยาหม่องแต่เป็นยาหม่องที่แบบสดชื่นอ่ะมันดมมาแบบ
มัน ก็ตัวเนี้ยถึงเป็นแบบว่าใช้มาตั้งแต่แบบบอกเลยว่าใช้มาตั้งแต่จำความได้จนถึงปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ทุกครั้งที่แบบป่วยอ่ะก็คือตัวเนี้ย
คุณแบบเครียดร้อนโมโหหงุดหงิดอะไรมาดมแล้วคุณจะแบบ
ช่วยชีวิต เฮ้ยร้อน ร้อนไม่ไหวร้อนไม่ไหวร้อนไม่ไหว
ร้อนไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อนร้อนกว่าเดิมแต่แบบเครียดแบบโมโหหงุดหงิดอะมาดมแล้วมันจะแบบ
เออ ใช่อันนี้ช่วยมาก
ส่วนตัวนี้ไม่ค่อยได้ดมเลยตอนนี้ไม่เคยดมของพิมพ์เลยด้วยซ้ำ
ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ใช้แบบแค่นวดนวดอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่ร้อน
กลิ่นมันจะมีความยาหม่องเหมือนกัน กลิ่นอะถ้าให้เลือกถ้าให้อธิบายอะมันคือ สองตัวเนี้ยผสมกัน ออกมาเป็นตัวเนี้ยคือเป็นยาหม่องที่มีความสมุนไพร authentic
อืมซึ่งมันก็มีสมุนไพรอยู่ในนี้จริงๆนะ
มันก็แบบลอยๆอยู่ในนี้เลยใช่ทั้งหมดก็ประมาณนี้จ้า
ใช่
ขอดมได้ไหมคะ
แล้วคอนเทนต์กูคืออะไรดมยาดมจ้า
มึงนอกจากดมสกินแคร์เสร็จปุ๊บมาดมยาดมเนาะ
ยาดมค่ะ
ก็มีอะไรอีกไหมกูไม่มีละ
กูไม่มีแล้วเหมือนกัน
งั้นก็
เก็บไว้เดือนหน้าเดือนไหน
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันมาลองมาป้ายยาเราคืนก็ได้ว่าอุ้ยมีอันเนี้ยอยากแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราอ่านแล้วเอ้ยอยากลองว่ะไม่แน่มันอาจจะมาโผล่ในคลิปหน้า แล้วไป
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า
ติดยาดม
ติดยาดมเหลืองคือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าติดบ้านใช้น้ำมันเหลืองเหมือนกันก็มาบอกกันได้เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ใช้เหมือนกันเลย คือรู้สึกเหมือนมีอยู่บ้านเดียวที่ใช้
ก็ ไว้แบบเดือนหน้าเราจะมาป้ายยาอะไรก็มาติดตามกันนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย เฮ้ยมึงเอาโทรศัพท์มึงมาแล้วเรามาถ่าย vlog ต่อ เมื่อแค่นี้มันอัดไปเดี๋ยวค่อยไปคัดทิ้ง นี่นะจ๊ะฮัลโหลเราเพิ่งถ่ายคลิปเสร็จนะจ๊ะซึ่งมันก็อยู่ในนี้ด้วยซึ่งอันนี้กูบอกคลิปนี้แล้วกันเดี๋ยวกูไปใส่ end credit อันนี้มันจะ on ก่อน1เดือนเลยมันจะ on ก่อนแบบไวๆนี้เลยใช่ปะแต่อีก1เดือนข้างหลังอ่ะมันจะมี vlog นี้ตามมา
ซึ่งก็ยังไม่ชัวร์นะถ้าเกิดว่ามันมีอะไรมาแทรกก็คือก็แทรกนะ
คิวถ่ายก็คือบัชวาเวอร์ซึ่งก็สู้ๆนะ อันเนี้ยไออันในเนี้ยอันเนี้ยเห็นก่อนแน่ๆส่วนอีอันเนี้ยเห็นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
ถ้าจะ
<laughs> เราจับผิดชุดเอาว่าชุดมันเป็นชุดแบบไหน ก็เมื่อนั้นแหละบ๊ายบายจ้า